ที่เมืองแห่งหนึ่งมีเด็กน้อยคนหนึ่งกำพร้าพ่อและแม่ได้เที่ยวขอทานเขากินจนโตเป็นหนุ่มแล้วจึงออกจากเมืองมาทำนาทำไร่ณที่แห่งหนึ่งเมื่อข้าวพืชงอกงามขึ้นได้มีสัตว์ต่างๆมากินแม้จะไล่ยังไงก็ไม่ไปเอาอะไรมาดักก็ยังขาดหมดจึงไปขอเอาสายไหมจากหญ้าจำสวนคนสวนของพระราชามาทำจึงจับได้ช้างช้างเมื่อถูกจับก็กลัวตายจึงร้องขอชีวิตและบอกว่าจะให้ของวิเศษถอดงาข้างหนึ่งให้ท้าวกำพร้าผีน้อยจึงปล่อยไปแล้วเอางาช้างมาไว้ที่บ้านต่อมาท้าวกำพร้าดักเสือได้เสือก็ยอมเป็นลูกน้องโดยบอกว่าถ้ามีเรื่องเดือดร้อนจะมาช่วยต่อมาจับได้อีเห็นอีเห็นก็ยอมเป็นลูกน้องเช่นเดียวกับเสือต่อมาจับได้พญาฮุ้งหรือพญาอินทรีพญาฮุ้งก็ยอมเป็นลูกน้องและตัวสุดท้ายที่จับได้คือผีน้อยที่มาขโมยปลาในไซผีน้อยก็ยอมเป็นลูกน้องขณะที่ท้าวกำพร้าได้เอางาช้างมาไว้ที่บ้านในงาช้างนั้นมีหญิงสาวคนหนึ่งชื่อสีดาอาศัยอยู่นางได้ออกมาทำอาหารไว้รอท้าวกำพร้าต่อมาท้าวกำพร้าจับนางได้จึงทุบงาช้างนั้นเพื่อไม่ให้นางหลบเข้าไปอยู่อีกนางจึงอยู่กินเป็นสามีภรรยากันตั้งแต่นั้นมาความสวยของสีดาได้ยินไปถึงหูพระราชาเมื่อพระราชาเห็นแล้วก็รักใคร่จึงจะยึดเอาแต่ก็กลัวคนจะติเตียนจึงท้าท้าวกำพร้าพนันขันแข่งต่างๆโดยถ้าท้าวกำพร้าแพ้จะยึดนางสีดามาถ้าพระองค์แพ้จะยกเมืองให้ครึ่งหนึ่งการแข่งขันนั้นมีชนวัวตีไก่แข่งเรือแต่ปรากฏว่าท้าวกำพร้าชนะทุกครั้งเพราะในการชนวัวนั้นเสือแปลงเป็นวัวมาช่วยท้าวกำพร้าชนไก่นั้นอีเห็นแปลงเป็นไก่มาช่วยกัดไก่ของพระราชาตายในการแข่งขันเรือนั้นพญาฮุ้งมาเป็นเรือและได้ทำให้เรือพระราชาล่มและกินคนหมดทั้งเมืองเมื่อพระราชาตายแล้วได้รวมหัวกับบังลั่วตัวหนึ่งโดยให้บังลั่วร้องเรียกวิญญาณของนางสีดามาโดยร้องครั้งแรกนางสีดาก็ไม่สบายครั้งที่สองสลบไปครั้งที่สามจึงตามวิญญาณของนางจึงมาอยู่กับพวกผีพระราชาส่วนท้าวกำพร้าปรึกษากับ ผีน้อยผีน้อยบอกว่าอย่าเพิ่งเผาจะตามไปดูวิญญาณของนางอยู่ที่ใด เมื่อผีน้อยตามจึงรู้เรื่องทั้งหมดได้วางแผนจับบ่างลั่วตัวนั้นเข้าไปตีสนิทกับบ่างลั่วแล้วสานข้องหมายถึงที่ใส่ปลาครั้งแรกสานด้วยไม้ไผ่แล้วให้บ่างลั่วเข้าไปข้างในแล้วให้ยันดูปรากฏว่าข้องแตกจึงสานด้วยลวดแล้วให้บ่างลั่วเข้าไปดูแล้วบอกให้ยันดูปรากฏว่าข้องไม่แตกจึงรีบหาฝามาปิดแล้วรีบเอามาให้ท้าวกำพร้าบังคับให้บ่างลั่วร้องเรียกเอาวิญญาณนางสีดาบ่างลั่วจึงแลบลิ้นออกมาให้ดูท้าวกำพร้าจึงตัดลิ้นบ่างลั่วนั้นเสียเพราะกลัวมันจะร้องเอาวิญญาณไปอีกบ่างลั่วจึงร้องไม่ชัด ตั้งแต่นั้นมาส่วนท้าวกำพร้ากับนางสีดาได้ปกครองเมืองแทนพระราชาที่ตายไปนั้น